เนี่ยครับ มันก็จะเปิดเองอย่างนี้ พอออกมา มันก็ไปปิด เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม The Lambo Review Mod ครับผม วันนี้ไม่ต้องแปลกใจครับ เป็นสถานที่ไม่ใช่สถานที่ใหม่ แต่เป็นแมปเดิมนั่นแหละครับ อ่า วันนี้ผมจะมารีวิว mod อ่า ที่เห็นในมือนี่นะครับ เป็นไอเทมของ mod Custom เอ็น พี ซี นะครับ ชื่อของมันก็คือ Redstone Block นะครับ มันเป็นบล็อก Redstone แบบ ยังไงอ่ะ อ่า ไม่ ไม่อธิบายตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดูว่าผมเอาไปทำอะไร มันใช้เป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติได้นะครับ อ่ะ เข้าไปเลย เดี๋ยวนี้ ตรงนี้ก็คือห้างสรรพสินค้าของเซิร์ฟผมนะครับ อันนี้ทำอยู่ เนี่ยครับ มันก็จะเปิดเองอย่างนี้ พอออกมา มันก็ไปปิด โอเคครับผม อ่า มาดูวิธีการทำไอ้ตัวนี้นะครับ ผมทำยังไง อย่างแรกเลย นี่ เคาะนี่เลย เอาสอง เอาสองด้าน นี่นะครับ เป็นการวางบล็อกอย่างนี้ ผมจะให้ดูก่อนว่า ไอ้ตัวเนี้ย ในนี้มันมีอะไรบ้าง เข้าไปมันก็จะมี in กับ off นะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ย ข้างแรกข้างบนนี่คือ การเดินเข้าไปหาภายในกี่ก้าวนะครับ แล้วก็อันนี้ห่างออกไปอีกกี่ก้าวครับ มันถึงจะ มันถึงจะยังไง ไม่ทำงาน เข้ามาถึงกี่ช่อง เออ ไม่ใช่กี่ก้าวดิ อันนี้ อันนี้คือหกช่องทำงาน อันนี้เดินห่างออกมาสิบช่องจะไม่ทำงาน ก็คือเหมือนปิดสวิตช์อ่ะ มันเหมือนกับเป็นสวิตช์ล่องหนนะครับ อ่ะฮะ อันนี้เป็นวิธีแบบง่ายๆ basic basic แบบทั่วไปเลย ลองดูอันนี้ แล้ว แล้วมันก็มีอันนี้อยู่ อ่ะ มันสามารถกำหนดระยะ x y z ได้ว่าเราเอากี่ช่องกี่ช่อง แล้วแต่คนจะสะดวกเลยครับผม อ่า ยังมีอีก อันนี้เวลาทำงานนะครับ กลางคืนตอนเช้านะครับ ก็เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ว่าเราจะให้มันทำงานในช่วงเวลาไหน แล้วยังมีอีกครับ กำหนดเลเวลด้วยว่าเลเวลตัวละครคนไหน เลเวลเท่าไหร่มันถึงจะทำงานได้ นะครับ ก็อย่างเช่นเดี๋ยวผมเอา เลเวลหนึ่งเนาะ เลเวลหนึ่งมันถึงจะทำงานอย่างนี้ เดี๋ยวนะ อ่า ตอนเช้า ทุกทุกเวลานี้ทุกเวลา ตอนกลางคืน เฉพาะตอนเช้า อันนี้ทุกเวลาเลย ทั้งวันเลย อันนี้เลเวลหนึ่งเนาะ ตอนนี้ผมเลเวลศูนย์นะ เอางี้ เข้าหนึ่ง ออกหนึ่ง โอเค อย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้ผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว game mode ก่อน โอเค ตอนนี้ผมยังไม่เวลหนึ่งนะ ไม่เวลหนึ่ง มันก็ไม่ทำงาน เห็นไหม ถึงจะอยู่ใกล้ไง มันก็ไม่ทำงาน อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ตัวเองเป็นเลเวลสองในการ เดี๋ยวนะ ให้มันเยอะอ่ะ อันนี้ ตอบนี้ก่อน โอเคครับ ดูนะ ผมยืนอยู่ใกล้แล้วนะ มันไม่ทำงาน ถ้ามันทำงานจะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นสีแดง ถ้ามันทำงานนะ พอผมเลเวล อันนี้เลเวลหนึ่ง มันไม่สี มันไม่เป็นสีแดงเลย ก็คือเลเวลไม่ถึง พอเลเวลหนึ่งปุ๊บ โอเค ไหนเข้าไปใกล้ดิ มันก็ทำงานครับ เห็นไหม ตามเลเวลเลย โอเค แล้วก็เราลองเลเวลสองเนาะ มันจะทำงานไหม โอเค เลเวลสอง ทำงานไหม ทำงานครับ คือตั้งแต่เลเวลหนึ่งขึ้นไปนะครับ มันก็จะทำงานตามกำหนดเลเวลสูง สูงขึ้นไปนะครับ เท่ากับหรือมากกว่าถึงจะทำงานนะครับ อ่ะ มาดูต่อ มาดูอีกว่าทำอะไรได้อีก อันนี้กำหนดเวลานะ อันนี้ก็เป็นแบบยังไงอ่ะ เป็นค่ากำหนดของ Custom เอ็น พี ซี นะครับว่าไอเนี่ยเรากำหนดว่าเป็น เอ็น พี ซี ประเภทไหนถึงสามารถทำงานได้ ผมอยากอธิบายแค่นี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถใส่ได้สองประเภทก็คือ อย่างเช่นไอตัวเนี้ยมันเป็น เอ็น พี ซี หัวแดงอย่างเงี้ย อันนี้หัวเหลืองอย่างเงี้ย แบบไม่โจมตีก่อน อันนี้แบบโจมตีตลอดอย่างเงี้ย ประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเรากำหนดให้ เอ็น พี ซี ตัวไหนสามารถเข้าได้ เดินตามเรามาได้อย่างเงี้ยไง อ่า ส่วน Dialog Dialog นี่ก็กับ quest เออผมไม่ขออธิบายนะครับ เพราะผมก็ยังไม่ถึงขั้นนี้นะครับ ที่ผมจะมาสอนก็คือการใช้งานของไอตัวนี้ เอามาใช้ทำลิฟต์ อ่าทำประตูลิฟต์ทำประตูเซเว่นนะครับ ก็สะดวกสบายไปอีกแบบนึง เนี่ยแหละครับ พอเราเดินมาอย่างนี้ เราเอาแค่ห้าช่องไง มันก็เปิดซ้ายขวาให้เรา การทำงานของมัน การทำงานของมันก็คือ ถ้าเราเดินไปใกล้ๆนะ อย่างเช่นอย่างนี้เนาะ เราเดินไปใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะเอา redstone นะครับ วางอย่างนี้ นี่ครับ เดินไปใกล้ก็คือ มันจะทำให้ redstone ทำงานนะมันจะทำงานของมัน ปล่อยกระแสไฟนั่นแหละ ประมาณนั้น พอเราเดินออกมา มันก็ไม่ปล่อยกระแสไฟก็คือ การหยุดการทำงาน อ่า ส่วนที่ผมทำเป็นประตูอย่างนี้ ก็คือ มันต้องมีตัวเนี้ยครับ ไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย คบเพลิงแดงเนี่ย คบเพลิงหินแดง ไอตัวนี้นะ มันต้องมีดักไว้ คือ มันเป็นวิธีวิธีการทำงานของมันนะครับ ก็คือ ถ้าไอตัวนั้นอะไอตัวกล่องนี้นะ มันไม่ทำงาน ไอตัว redstone ก็จะทำงานแทน ก็คือมันจะทำให้ปิด ทำให้ระบบปิด แล้วเราไปใกล้ๆปุ๊บ ไอ redstone แดงของตัวเนี้ย ไอเนี้ย มันก็จะทำงาน ทำให้ไอหิน ไอ redstone หินเนี่ย หินแดงเนี่ย มันหยุดการทำงาน มันก็ไม่ มันก็ ไอสองตัวเนี้ย ไอสองลูกสูบนี่ก็หดตัวกลับมานะครับ ที่เห็นนี่คือผมจะทำเป็นลิฟต์นะครับ ลิฟต์ ลิฟต์ยังไงน่ะเหรอ อ่า ให้บอกเลยว่า อันนี้คือห้างสรรพสินค้าของเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ มัน มันเป็นห้าง ห้างที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ก็ ห้างเล็กครับ ก็มีแค่ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสิบสองชั้นมั้ง โอ้ย วันนี้รู้สึกแหลกๆนะครับ เพราะว่าผมลืมปิดโปรแกรมหลายโปรแกรมเลยที่ผมอัดเนี่ยนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่า นี่ก็คือห้างสรรพสิน ห้างสรรพสินค้าของเซิร์ฟผมเอง ประมาณนี้เลย คือผมกำลังจะทำลิฟต์ข้างในนะครับ แต่ก็ยังไม่ทำ เดี๋ยวมาดู ผมทำอะไรแล้วก็จะ อันไหนน่าสนใจผมก็จะมา Review อย่างเงี้ยแหละครับ การใช้งานแต่ละอัน โอเคครับผม อ่ะ ตรงนี้เลยแล้วกัน ครับผม วันนี้ผมก็ ครับ วันนี้ผมก็ขอจบ Review การใช้งาน Redstone Block นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ ใครถูกใจกดแชร์ ยังไงก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ผู้ชมท่านใดที่ชอบคลิปของผมนะครับ กดแชร์และกดติดตามที่ช่องสีแดงก็ด้วยนะครับ อ่า แล้วอย่าลืมเข้าไปดู Facebook กันด้วยล่ะ ขอบคุณครับ